สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หนูจะมาสอนเพื่อนๆทำโปรแกรม Canva ค่ะสำหรับใครที่ทำเป็นแล้วแต่ว่ายังจำไม่ได้ก็สามารถดูได้ค่ะ อันดับแรกเราก็จะมีเป็นหน้า Google แบบนี้ใช่ไหมคะ เราต้องกดพิมพ์ว่า www.canva อีกที แล้วก็ com ค่ะ กด enter ค่ะ มันก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยเข้ามาก็สามารถไปลงบัญชีเข้าสู่ระบบตรงนี้ก่อนนะคะ หนูจะทำเป็นสร้างงานออกแบบ ก็ทำเป็นโปสเตอร์ค่ะ วันนี้หนูจะทำเป็นการ์ดวันเกิดค่ะ การ์ดวันเกิดให้ตัวเอง แต่ที่จริงแล้วยังไม่ถึงวันเกิดหนูเลย กดค่ะโปสเตอร์ค่ะ มันก็จะเป็นหน้ากระดาษแล้วก็มีอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้การ์ดของเราหรือว่ากระดาษผลงานของเรามันเป็นแบบที่เขาให้มาแล้ว พวกเราก็มาดูที่แม่แบบได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกตามที่ต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นมาอันที่สองก็คืออัปโหลด หนูอัปโหลดรูปมาแล้วค่ะ ถ้าใครยังไม่มีก็สามารถอัปโหลดสื่อได้ค่ะ แล้วเราก็กดอุปกรณ์นะคะ ตรงนี้เราก็สามารถอัปโหลดวิดีโอกับเสียงได้นะคะ ต่อไปอันที่3เป็นภาพถ่ายค่ะ คือภาพถ่ายของที่เขาเอามาให้แล้วค่ะ ก็มีทั้งพื้นหลังกรอบการ์ตูนดอกไม้อาหารอะไรมากมายเลยค่ะ เราสามารถเลือกได้ค่ะ อันที่4คือองค์ประกอบค่ะ นี่คือองค์ประกอบ เช่นเป็นตัวสติกเกอร์ เป็นกรอบลูกทรง เช่น หนูจะเอาอันนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้ให้เรามาประดับตกแต่งได้ค่ะ ต่อไปข้อความ นี่คือเพิ่มหัวเรื่องค่ะ อันนี้คือคำใหญ่ อันนี้คือความเล็ก อันนี้คือคำน้อยค่ะ และหนูจะเอาคำใหญ่ แล้วถ้าเราอยากเปลี่ยนไม่อยากได้แบบนี้แล้วเราก็สามารถมากดตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็เลือกได้ค่ะ หนูก็จะพิมพ์เป็นสุขสันต์วันเกิด เอาแบบเดิมก็ได้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยมาทีหลังก็ได้ค่ะ ต่อไปเป็นเสียง ก็คือเป็นเสียงนี้ เป็นเสียงเป็นเพลงประกอบค่ะ มันก็จะมีหลายอันค่ะ ลืมบอกไปคำเตือนของให้เขาให้เลือกก็คือ ต้องให้มันมีคำว่าฟรีข้างล่างกับ 3 จุดข้างบนเท่านั้น ถ้ามันแตกต่างจากนี้แสดงว่ามันต้องใช้เงินค่ะ ต่อไปเป็นวิดีโอค่ะ นี่ก็คือวิดีโอที่เขาไปให้ค่ะ มีหลายอันเลยค่ะ ต่อไปเป็นพื้นหลังค่ะ เราสามารถเลือกพื้นหลังได้หลายอันมากเลยค่ะ พื้นหลังเช่นมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ อย่างนี้ นี่ค่ะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าหนูจะทำการ์ดวันเกิดของหนูได้ไงค่ะ ผลงานของหนูเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้หนูใส่เสียงไปใช่ไหม แล้วก็กด แล้วก็กดตรงนี้ ถ้าใครอยากอัปโหลดก็สามารถไปกดตรงนี้ได้ค่ะ ตรงนี้จะมีวิดีโอ MP4 ที่แนะนำนะคะ นี่มันก็จะมีอีกมากมาย ก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ รอโหลดค่ะ แค่นี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ